บทที่ 7556-7557 หลังจากได้ยินดังนั้นอันเฉิงฉีก็รู้สึกชื่นชมหลินว่านเอ๋อมากขึ้น เทออดถอนหายใจไม่ได้ ท่านผู้อาวุโสความพิถีพิถันและความกล้าหาญของท่านช่างน่าชื่นชมยิ่งนัก เธอจึงถามหลินว่านเอ๋อว่า อูเฟยหอยานอยากได้แหวนวงนี้มากขนาดนั้นเชียวหรือ หรือเพราะมันมีสูตรยาไปจวนเฉียนหุยอยู่ หลินว่านเอ๋อรู้ว่าอันเฉิงฉีได้ค้นพบความก้าวหน้าในตระกูลอู่บ้างแล้ว และต้องได้ข้อมูลสำคัญมากมายดังนั้นการที่เธอพูดถึงยาไปจวนเฉียนหุยจึงไม่น่าแปลกใจ เธอตอบอย่างใจเย็นว่า ตามที่พ่อข้าบอก ท่านอาจารย์ข้าบอกว่ากุญแจของยาไปจวนเฉียนหุยนี้อยู่ในแหวน แต่พ่อข้าไม่รู้วิธีหาเบาะแสสำคัญนี้ และท่านอาจารย์ข้าก็ไม่เคยอธิบายประโยชน์ของแหวนวงนี้เลย ถ้าอู่เฟยหอยานไม่เผชิญหน้ากับพ่อข้า ท่านคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแหวนวงนี้สามารถช่วยชีวิตท่านได้ในยามวิกฤต หลินว่านเอ๋อไม่ได้ปิดบังสิ่งใด เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของบิดาจากอู่เฟยหอยานและการมาถึงของแหวน อันเฉิงฉีรู้สึกขอบคุณและประหลาดใจเมื่อได้ยิน จึงกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า แหวนวงนี้มีพลังวิเศษมาก บิดาของเจ้าเคยใช้มันครั้งหนึ่ง และเฉินเอ๋อก็เคยใช้มันครั้งหนึ่ง ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าแหวนวงนี้สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เฉินเอ๋อจะเป็นอมตะได้อย่างนั้นหรือ หลินว่านเอ๋อส่ายหน้าและกล่าวว่า ทุกอย่างยังไม่ทราบแน่ชัด นายน้อยถูกดูดพลังวิญญาณไปจำนวนมากจากการทดลองแหวน และเขาต้องพึ่งพายาวิเศษหลายรอบเพื่อความอยู่รอด ข้าคิดว่าแหวนวงนี้ต้องกินพลังวิญญาณจำนวนมากทุกครั้งที่เปิดใช้งาน ยิ่งไปกว่านั้นแหวนวงนี้สามารถใช้ได้กี่ครั้งข้าก็ไม่ทราบเช่นกัน ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือนายน้อยจะต้องไม่ต้องการความช่วยเหลือจากมันอีกต่อไป อันเฉิงฉีพยักหน้าเบาๆ ด้วยสีหน้าจริงจังพลางถอนหายใจ ที่ผู้อาวุโสพูดมานั้นถูกต้องแล้ว ไม่มีทางที่จะต้องลองผิดลองถูกบ่อยๆหรอก แค่ก้าวพลาดครั้งเดียวก็อาจถึงขั้นสาบสูญชั่วนิรันดร์หลินว่านเอ๋อยิ้มบางๆ มองอันเฉิงฉีแล้วกล่าวว่า วันนี้ตอนที่ข้ามาที่นี่ข้าคิดถึงความเป็นไปได้มากมาย แต่ข้าไม่คิดว่าจะได้เผชิญหน้ากับท่านหญิงเย่ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเราได้พบปะและพูดคุยเกี่ยวกับท่านชายแล้ว ยังมีอีกหลายเรื่องที่จำเป็นต้องพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา เรามาคุยกันให้ชัดเจนและถี่ถ้วนดีกว่า ข้าสามารถบรรลุผลสำเร็จเป็นสองเท่าด้วยความพยายามเพียงครึ่งเดียวของท่านหญิงเย่ ท่านคิดว่าอย่างไรบ้าง อันเฉิงฉีพยักหน้าอย่างเคารพ ผู้อาวุโสพูดถูกข้าตัดสินใจมาพบท่านแล้วและข้าก็พร้อมที่จะบอกทุกสิ่งที่ข้ารู้แก่ท่าน นอกจากนี้ข้ายังมีคำถามที่ข้าต้องถามท่าน หลินว่านเอ๋อกล่าวพร้อมรอยยิ้ม งั้นข้าขอถามก่อน อันเฉิงฉียกมือขวาขึ้นและโบกมือเชิญชวน ท่านอาวุโสโปรดพูดเถิด หลินว่านเอ๋อกล่าวว่า ในเมื่อท่านหญิงเย่ไม่ได้ถูกฆ่าอย่างที่คนภายนอกคิด ข้าคิดว่าท่านชายคงสบายดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และท่านหญิงเย่ต้องอยู่เบื้องหลังและบงการทุกอย่าง รวมถึงการได้รับคัมภีร์เก้าเซียนอันลึกซึ้งด้วย ดังนั้น ในเมื่อท่านจัดการให้ท่านชายแต่งงานกับเซียวซูรานแล้ว ทำไมท่านต้องมาทำลายพวกเขาตอนนี้ด้วย พูดตามตรงท่านผู้อาวุโส ถึงแม้ว่าข้าจะอยู่เบื้องหลังแต่ข้าก็ไม่ได้เป็นผู้บงการ และข้าก็ไม่กล้าทำเช่นนั้นเมื่อท่านอาจารย์พ่อของเฉินเอ๋อคาดการถึงอันตราย ท่านได้วางแผนให้ข้าหลบหนีแต่ข้ากลับถูกปิดบังไว้ไม่เช่นนั้น ข้าคงไม่ตกลงรับข้อเสนอของท่านที่จะให้ข้ามีชีวิตอยู่ กว่าข้าจะรู้ความจริงสามีของข้าก็ถูกฆ่าไปแล้ว ข้าทำได้เพียงทำตามความปรารถนาของท่านและปกปิดตัวตนไว้ ข้าไม่กล้าติดต่อญาติหรือเพื่อนๆเลย เหตุการณ์สำคัญหลายอย่างในชีวิตของเฉินเอ๋อ เช่นการเข้าไปในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า การได้รับเงิน 10,000 ล้านจากตระกูลเย่ และการได้รับคัมภีร์เก้าเซียนล้วนเป็นแผนงานล่วงหน้าของพ่อของเฉินเอ๋อ ข้าไม่กล้าแทรกแซงมากนัก การแต่งงานที่ท่านกล่าวถึงนั้นข้าไม่คาดคิดเลย ทั้งตัวข้าและสามีไม่อาจคาดเดาได้ว่าเฉินเอ๋อจะได้พบกับปู่ของเซียวซูราน หรือแม้แต่การที่คนอื่นจะพบกับเขา ปู่ของเซียวซูรานเคยเป็นคนรับใช้ของตระกูลเย่เมื่อหลายปีก่อน ท่านจำเฉินเอ๋อได้จากรูปลักษณ์และนามสกุลที่ไซต์งานก่อสร้าง จึงรับหน้าที่ให้เฉินเอ๋อเป็นลูกเขยประจำตระกูล หลินว่านเอ๋อเข้าใจทันทีพยักหน้าเบาๆแล้วกล่าวว่า แต่หากท่านหญิงเย่ไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ ด้วยความสามารถของท่านหญิงเย่ก็มีหลายวิธีที่จะหลีกเลี่ยงได้ตั้งแต่แรก ใช่ไหม อันเฉิงฉีพยักหน้าและกล่าวว่า เอาจริงๆนะในความคิดของฉัน เฉินเอ๋อเป็นลูกหลานของตระกูลเย่ และเป็นหลานชายของตระกูลอัน ภูมิหลังของเขาโดดเด่นมากยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้รับอักขระมังกรที่พ่อของเขามอบให้ ทำให้เขาเป็นมังกรผงาดหากการติดอยู่ในน้ำตื้นเป็นเส้นทางสู่การเติบโตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันก็สามารถอดทนนั่งดูเฉินเอ๋อใช้ชีวิตอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือดูเขาแบกอิฐในไซต์ก่อสร้างแล้วโดนกลั่นแกล้งได้ แต่สิ่งที่ฉันอยากเห็นน้อยที่สุดคือการที่เขากลายเป็นลูกเขยของคนอื่น ดังนั้นฉันจึงพยายามขัดขวางโดยทางอ้อมหลายวิธี รวมถึงการแอบวางแผนให้คนรวยหลายคนมาจีบเซียวซูรานก่อนแต่งงาน หรือแม้แต่การวิ่งเต้นตระกูลเซียว แต่ก็ไม่ได้ผลเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในขณะนั้น หากฉันทำอะไรต่อไปอาจถูกมองว่าจงใจและการแทรกแซงอย่างรุนแรงจะทำให้เฉินเอ๋อสังเกตเห็น จุดจุดดังนั้นฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหยุดมัน หลินว่านเอ๋อพยักหน้าแล้วถามว่า งั้นท่านหญิงเย่ก็ไม่พอใจกับการแต่งงานของพวกเขาใช่ไหม อันเฉิงฉีส่ายหน้าแล้วพูดว่า ข้าบอกไม่ได้ว่าข้าไม่พอใจกับเซียวซูราน แต่ก็ไม่ได้พอใจเช่นกัน พูดกันตามตรง เหตุผลพื้นฐานที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ในจีนตึงเครียดก็คือ แม่สามีไม่ได้ปรับทัศนคติและลูกชายไม่ใช่หุ่นเชิดของแม่สามี แม่สามีไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับว่าอยากแต่งงานกับใครและอยากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างไร แม่สามีไม่สามารถเลือกภรรยาให้ลูกชายได้ นับประสาอะไรกับการไม่ชอบภรรยาของตัวเขาเอง เซียวซูรานไม่ได้ถูกเลือกโดยข้า แต่ข้าก็ไม่มีสิทธิ์ไม่ชอบเธอ เมื่อพูดจบอันเฉิงฉีก็มองไปที่หลินว่านเอ๋อ แล้วพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เหตุผลที่ข้าพยายามอย่างยิ่งที่จะแยกพวกเขาออกจากกันก็คือ ข้าไม่อยากให้ครอบครัวสามคนของเซียวซูรานมาฉุดรั้งเฉินเอ๋อลงไปอีก ข้ายังแอบสังเกตการเคลื่อนไหวของเฉินเอ๋อด้วย โดยพื้นฐานแล้ว เขาอยู่ที่จินหลิงและแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วโลก แต่ทุกครั้งที่เขาออกจากบ้าน เขากลับดูรีบร้อนมากเขาจะรีบกลับมาทันทีหลังจากเสร็จธุระและต้องเดินทางไปกลับทุกวัน ข้าขอถามท่านผู้อาวุโส หากผู้ฝึกฝนไม่มีเวลาพักฟื้นตลอดทั้งวัน เขาจะมีโอกาสพัฒนาทักษะการฝึกฝนได้อย่างไร หลินว่านเอ๋อพยักหน้าเบาๆ แล้วครุ่นคิดว่า พ่อข้าเคยกล่าวไว้ว่าการบำเพ็ญเต๋าคือการทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างเชื่องช้าดุจต้นเรดวูดที่มีอายุยืนยาวถึงหมื่นปี ฝึกสมาธิตลอดทั้งวันท่านมักจะถอยกลับเข้าสู่ภาวะสมาธิลึก ซึ่งมักจะไม่มีใครสังเกตเห็นเป็นเวลาหลายเดือนหรือเป็นปี สำหรับผู้บำเพ็ญตบะนี่เป็นเพียงการกระพริบตาเท่านั้น อาจารย์ของท่านเคยบอกเขาว่ากว่าจะบรรลุระดับการบำเพ็ญตบะได้ก็ผ่านไปเป็นร้อยปีแล้ว หากเขาบรรลุถึงระดับสูงสุดอย่างแท้จริง หมื่นปีคงไม่น่าแปลกใจ เธอถอนหายใจ สถานการณ์ในอดีตของท่านชายส่งผลกระทบอย่างมากต่อการบำเพ็ญตบะของท่าน ท่านไม่มีเวลามากพอที่จะถอยกลับ ความก้าวหน้าและความก้าวหน้าของเขาอาจหยุดชะงักลงเพราะเรื่องนี้ จุดจุดอัญประกาศคู่ อันเฉิงฉีรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่หลินว่านเอ๋อเข้าใจ แต่เธอก็ถอนหายใจไม่ได้ จริงๆ ฉันไม่อยากยุ่งกับเฉินเอ๋อแบบนี้ แต่ถ้าเขาไม่ฉวยโอกาสนี้ไว้ฉันเกรงว่าต่อไปเขาคงสู้กับอู่เฟยหอยานไม่ได้ และเมื่อถึงเวลาที่นางจะตาย เธอกล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า จากความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับอู่เฟยหอยาน หากอายุขัยของนางถึงขีดจำกัดนางคงจะแก้แค้นทุกคนข้าเกรงว่าถึงตอนนั้นคงไม่มีใครในตระกูลเย่หรือตระกูลอันจะรอดพ้น และเวลาของเฉินเอ๋อใกล้จะหมดแล้ว